รีวิว Honda City Hatchback ปี 2023 สีขาวพรีเมียมสไลด์คันนี้เลยนะคะ ได้อะไรบ้าง ไปดู
กระจังหน้าและกันชนหน้าสีดำเงามาพร้อมสัญลักษณ์ RS ไฟหน้าหลังแบบ Full LED มาพร้อมไฟตัดหมอก ลายล้อแม็กขอบ 16 มาจากโรงงาน ด้านข้างหูกระจกครีบฉลามจะเป็นสีดำ มือจับสีเดียวกับตัวรถ รุ่น 5 ประตูจะสามารถพับเบาะได้ 60-40 เหมาะมากๆกับแม่ค้าแม่ขายที่ต้องการขนของและขนสัมภาระต่างๆ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลต่อลิตร ภายในได้เบาะหนังผสมกำมะหยี่สีแดง ดีไซน์แบบสปอร์ตนะคะ แล้วก็ได้ปุ่มล็อกความเร็วขณะขับขี่ ด้านหลังสามารถพับเบาะได้ 60-40 กว้างขวางและมีความอเนกประสงค์มากๆ สำหรับแคมเปญเริ่มต้นดาวน์ที่ 10% ของราคารถยนต์ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถทักสอบถามมาที่เซลล์ยุ้ยได้เลยค่ะ